สหรัฐอเมริกาสาดสงครามการค้าซัดประเทศจีนสุดปลายนวมขนาดนั้น แต่ประเทศจีนประกาศว่าครึ่งปีแรกที่ผ่านมา งบดุลการค้าเกินดุลทั้งโลกมาได้ ห้าแสนเก้าหมื่น ล้านดอลลาร์สหรัฐสงครามการค้าดูท่าจะทำอะไรฉันไม่ค่อยได้ฉันนี่หมายถึงจีนนะนะ อย่างนี้อยากรู้แล้วว่าที่เกินดุลมาได้เยอะขนาดนั้นเนี่ยมันเป็นเพราะว่าจีนขายของเก่งจริงๆหรือเปล่าถึงทำยอดได้เยอะขนาดนี้ หรือว่าตอนนี้จีนกำลังโฟกัสอะไรอยู่กำลังโฟกัสอยู่ที่ประเทศไหนและเดี๋ยวคลิปนี้จะมีอัปเดตเศรษฐกิจจีนกันแบบแปลกๆให้ดูนะ อย่างเช่นว่าไม่ว่าจะเป็นบนโลกใต้ผิวโลกใต้ผิวน้ำหรือแม้แต่กระทั่งนอกโลกไปเลย ก็มี สนับสนุนคลิปนี้กันได้ที่ คิว อาร์ Code นี้ค่ะ หรือว่าสนับสนุนช่อง Sai Money Monster ก็ได้ง่ายๆ แค่ กดไลค์ กดแชร์ กดมาคุยเล่นกันเนี่ยแหละ และที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe ไว้ให้หน่อยนะ คราวหน้า Sai ลงคลิป เราจะได้เจอกันไง ดีปะ ขอบคุณค่ะ ไหนขอดูงบดุลการค้าจีนหน่อยสิ โอ้โห กี่แท่งล่าสุดเนี่ย เอาเป็นว่ารวมๆกันแล้วได้ ห้าแสนเก้าหมื่น ล้านดอลลาร์สหรัฐนะคะ ที่เกินดุลมา แล้วมาดูมูลค่าการส่งออกของจีนกันนะ ปี สองพันยี่สิบห้า เอาแค่ครึ่งปีแรกนะ ก็คือดูที่แท่งสีดำนี้จะเห็นว่าอยู่ที่มูลค่า หนึ่งจุดแปด ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐปาดเยอะกว่าปีที่แล้วอีก ซึ่งการที่ Donald Trump นะสาดภาษีกีดกันการค้าใส่จีนขนาดนั้นแถมยังบอกเพื่อนข้างๆด้วยว่าแกต้องขึ้นภาษีกีดกันใส่จีนด้วยซิมันก็ทำให้จีนได้รับผลกระทบจริงไหมจริง จีนสามารถส่งออกไปอเมริกาได้น้อยลงจริงไหมจริง เจ็บจริง เพราะว่าตลาดสหรัฐอเมริกานะไม่มีใครเถียงได้ยังไงเขาก็เป็นตลาดที่ใหญ่ที่สุดในโลก มันทำให้การส่งออกของจีนไปสหรัฐอเมริกานะคะ ในเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาติดลบไปเลย สิบหกเปอร์เซ็นต์ แล้วเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาก็ติดลบมากถึงลบ สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ แต่จีนดูจะยังไม่ยอมแพ้นะคะ ถึงแม้ว่าจะส่งไปขายของที่สหรัฐอเมริกาไม่ได้ แต่จีนบอกว่าฉันยังส่งไปขายที่เอเชียได้ โดยเฉพาะ สิบ ประเทศใน Southeast Asia นะคะ จีนบอกว่าสามารถทำยอดขายได้เพิ่มเนี่ยบวกไปเลย สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ทดแทนสิ่งที่หายไป เรียกว่าสงครามการค้าที่ Donald Trump ประกาศไปรอบนี้ทำให้อเมริกากลับมา Great Again ได้หรือเปล่าไม่รู้ แต่ดูเหมือนจะทำให้ China กลับมา Great Again ได้แบบที่ไม่ต้องมีสหรัฐอเมริกาอยู่ในสมการด้วยซ้ำ แล้วที่บอกว่าจีนเนี่ยมาขายของในเอเชียมาโฟกัสในเอเชียจีนโฟกัสอะไรในเอเชียอยู่ตอนนี้ ขอลอกหน่อยเพื่อจะตาม นี่เลยค่ะ จีนลงทุนอะลูมิเนียมใน Indonesia นะคะ บริษัทจีนลงทุนใน Indonesia เป็นพันล้านดอลลาร์สหรัฐเลยนะ ซึ่งอะลูมิเนียมเนี่ยมันเป็นทรัพยากรที่สำคัญค่ะ เพราะว่ามันเป็นทรัพยากรหลักสำหรับการผลิตอุตสาหกรรมไฮเทคโนโลยีเลย อย่างเช่นรถ อี วี คันหนึ่งเนี่ยนะคะ น้ำหนัก ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็น aluminum ไปแล้วประมาณ สิบห้า ถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และ aluminum ก็ยังใช้ทำเซมิคอนดักเตอร์ได้ด้วย แล้วการที่จีนไปลงทุน aluminum ในประเทศ Indonesia เนี่ยมันก็เป็นหนึ่งในกลยุทธ์ทางด้านการครอบครองทรัพยากรของจีนนะคะ ซึ่งมันน่าจะเป็นจุดที่จีนสามารถจะต่อยคืนสหรัฐอเมริกาได้เหมือนกัน เพราะว่าถามว่าประเทศสหรัฐอเมริกาต้องใช้ aluminum ไหม แน่นอนอเมริกาก็ต้องใช้ aluminum ค่ะ แต่ถามอีกว่าแล้ว supply aluminum ในสหรัฐอเมริกามีเพียงพอที่จะบริโภคแค่ในประเทศแล้วพอได้หรือเปล่า คำตอบเลยก็คือไม่ได้ค่ะ สหรัฐอเมริกาก็เป็นประเทศหนึ่งที่ต้องนำเข้า aluminum อยู่เหมือนกันนะคะ จะต้องนำเข้าอยู่ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของปริมาณ aluminum ที่สหรัฐอเมริกาจำเป็นจะต้องใช้ค่ะ ถามว่าอเมริกานำเข้าจากใครบ้างอ่ะหนึ่งในนั้นมีประเทศไทยเหมือนกันนะนิดหน่อย แต่ว่าที่นำเข้าเยอะๆนะคะ ก็มีนำเข้ามาจาก ยู เอ อี อี ยู แคนาดา ซึ่งมูลค่าการนำเข้า aluminum ทั้งหมดของสหรัฐอเมริกาแบบก่อนที่จะขึ้นภาษีนำเข้าอะนะ อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐก็เยอะแล้วนะ แต่สิ่งที่สหรัฐอเมริกาทำไปแล้วตอนนี้ก็มีงงเหมือนกันว่า เออ สหรัฐอเมริกาขึ้นภาษีนำเข้าใช่ป่ะ tariff อะโดยเฉพาะขึ้นภาษีใส่คนที่เอา aluminum มาขายให้อเมริกาค่ะ บอกว่า section aluminum แล้วก็พวกเหล็กอะไรอย่างเงี้ยนะ ขึ้นไปเลย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ยังไงไม่รู้แหละ ที่แน่ๆรู้ว่าอุตสาหกรรมในสหรัฐอเมริกาใครก็ตามที่จะต้องนำเข้าพวกเหล็กพวก aluminum นะมีต้นทุนเพิ่มขึ้นไปแล้วอย่างน้อย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ต้นทุนแพงขึ้นเนี่ยมันก็แปลว่าสินค้าก็จะต้องแพงขึ้นด้วยความสามารถในการแข่งขันกับต่างชาติมันก็จะลดลง เพราะว่าอ้าวต้นทุนคุณแพงขึ้นแต่คุณผลิตของมาได้คุณภาพเท่าเดิมถามหน่อยคนเป็นลูกค้าใครจะอยากซื้อ นี่ก็งงๆกลยุทธ์สงครามการค้าของสหรัฐอเมริกาของ Donald Trump ดีกว่า เพราะว่ายังไงนะ ใครจะขายของให้ฉันจะต้องขายให้แพงขึ้น เออ ขึ้นภาษี มันก็แปลว่าคนในประเทศสหรัฐอเมริกาเองผู้ประกอบการที่จำเป็นจะต้องนำเข้าแบบ aluminum หรือว่าเหล็กอะไรพวกนี้ก็จะต้องนำเข้ามาแพงขึ้นใช่ปะทีนี้ก็จะต้องกลับมาดูว่าอ้าวแล้ว supply ในประเทศพอไหมปรากฏว่าเอออเมริกาไม่แน่ใจว่าคิดไว้หรือเปล่า แต่ดูเหมือนว่าจะไม่ได้เตรียมการสำหรับ supply พวก aluminum ในประเทศเอาไว้ ก็แปลว่าไปกีดกันไม่ให้คนอื่นมาขายฉัน แต่ฉันก็ไม่ได้มีพอใช้นะ เอ๊ะจีนก็เลยบอกว่าอ้าวถ้างั้นอเมริกาว่างจะกีดกันการค้าใครก็กีดกันไปก่อน แต่ตอนนี้จีนจะไปกว้านซื้อทรัพยากรก่อนนะ ก็คือการไปลงทุนใน aluminum ที่ Indonesia เนี่ยแหละ แล้วการที่จีนไปลงทุนในอุตสาหกรรม aluminum ที่ Indonesia รอบนี้เนี่ยไม่เหมือนกับตอนที่จีนไปลงทุนเรื่อง rare earth ที่เซาท์แอฟริกานะคะ เพราะว่าคราวนี้เนี่ยจีนเขาไม่ได้มาแค่กะขุดเท่านั้น แต่เขามาลงทุนแบบโรงถลุงด้วยเลย ซึ่งจีนก็มีการวางทั้งแผนที่และแผนการเอาไว้ตามเส้นนี้เลยนะคะ ว่าจะมีโรงถลุง aluminum ในประเทศ Indonesia หก แห่งภายในปี สอง องพันสามสิบ ซึ่งก็คาดว่าจะสามารถผลิต aluminum ขึ้นมาได้ปริมาณมหาศาลเลยค่ะ นี่ก็จะกลายเป็นอีกหนึ่งเกมระยะยาวที่จีนเล่นนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าจีนเป็นคนไปลงทุนเนี่ยก็แปลว่าทรัพยากรที่เป็น aluminum มันก็จะสามารถเป็น supply หมุนเวียนได้ในประเทศจีนและประเทศที่เป็นพันธมิตรของจีน ซึ่งพันธมิตรของจีนใกล้ชิดที่สุดแบบเออรักกันหลวมๆก็ได้คือ บริกส์ ค่ะ ใน บริกส์ เนี่ยก็จะมี aluminum เป็น supply ที่หมุนเวียนได้แบบคล่องตัวพอสมควรนะ ส่วนสหรัฐอเมริกาค่ะ ตอนนี้อย่างที่เห็นว่านำเข้าจาก ยู เอ อี อี ยู แคนาดา ถ้านำเข้าพอก็แล้วไป แต่ถ้าเกิดว่านำเข้าไม่พอเมื่อไหร่ แล้วจะต้องไปพึ่งประเทศที่จีนลงทุน หรือไปพึ่ง aluminum ของจีน อันนี้น่าจะลำบาก ซึ่งการที่จีนมาลงทุนในเรื่องทรัพยากรเนี่ย aluminum มันไม่ใช่อย่างแรกค่ะ เขาลงทุนมาแล้วหลากหลายนะคะ โดยเฉพาะตอนนี้จีนสนใจในการลงทุนเกี่ยวกับพลังงานมากค่ะ อย่างหนึ่งที่จีนเพิ่งจะประกาศความสำเร็จออกมานะคะ ก็คือการที่สามารถผลิตพลังงานนิวเคลียร์จากเตาปฏิกรณ์ทอเรียมอย่างต่อเนื่องได้อ่ะอันนี้ทรายทำไปละในคลิปทอเรียมอ่ะคลิปนี้ไปดูกันเลย ซึ่งถ้ามันประสบความสำเร็จขึ้นมานะ จีนจะกลายเป็นผู้นำทางด้านพลังงานที่เปลี่ยนแปลง supply chain พลังงานแบบฟอสซิลตายจากโลกนี้ไปได้เลย แต่ ก็ไม่ได้ง่ายขนาดนั้นหรอก นอกจากนี้เนี่ยด้วยความที่จีนเขามีแผนระยะยาวในการสร้างแบบอาณาจักร อี วี ขึ้นมาด้วยใช่ไหม เพราะฉะนั้นทรายเคยเล่าไว้แล้วในคลิปมหากาพย์ อี วี เนี่ยว่าจีนเขาไปกว้านซื้อแหล่งทรัพยากรที่เป็น rare earth ที่มันจำเป็นสำหรับการผลิตแบตเตอรี่รถ อี วี ใน South Africa เอาไว้เรียบร้อยแล้ว แล้วเรื่องทรัพยากรบอกเลยว่าจีนน่ะไม่ได้ตามหาแค่บนดิน ใต้ทะเลก็ไป อันนี้คือโครงการที่จีนส่ง robot ลงไปสำรวจร่องน้ำลึกนะคะ ร่องน้ำลึก หนึ่งหมื่น เมตรอะร่องน้ำลึก หนึ่งหมื่น เมตรที่อยู่ใต้ทะเลจีนใต้เพื่อที่จะตามหาแร่สำคัญที่จะทำให้ สิ่งมีชีวิตใต้น้ำอะไรอย่างเงี้ยมันแบบมีชีวิตอยู่รอดได้แล้วเขาก็บอกว่าขนาดบนดินทรัพยากรยังเลอค่าขนาดนี้เธอลงไปใต้น้ำทรัพยากรเลอค่ากว่านี้อีก นอกจากหาบนดินหาใต้ท้องมหาสมุทรแล้วเนี่ยจีนยังทำอีกอย่างเจาะจีนเจาะลงไปแกนกลางโลกค่ะ จีนมีโครงการที่จะเจาะรูลงไปลึกให้แบบลึกที่สุดให้มันแบบมันจะต้องไปถึงแกนกลางโลกให้ได้ แบบที่ไม่เคยมีใครเจาะลงไปลึกขนาดนั้นได้มาก่อน ซึ่งรัสเซียนะคะจริงๆแล้วเคยเป็นคนที่เจาะรูมาแล้วแต่ก็เจาะได้ไม่ลึกเท่าจีน เพราะว่าการที่จะเจาะรูเข้าไปในโลกแกนกลางอย่างนั้นไม่ง่ายค่ะ ใครอยากฟังเรื่องเจาะแกนกลางโลกเม้นมาเลย แกนกลางโลกเดี๋ยวจะไปหาข้อมูลมาเล่าให้ฟัง แต่ก็งงว่าแบบเอ้ย จีนจะหาทรัพยากรอะไรกันนักกันหนา แล้วไม่ใช่แค่บนบกใต้น้ำแกนกลางโลกนะจ๊ะ โลกเนี่ยอาจจะไม่พอให้จีนทำการสำรวจและไปนู่นเลย ดวงจันทร์ฉางเอ๋อ Lunar Program เป็นฉางเอ๋อเป็นชื่อเทพเจ้าแห่งดวงจันทร์ของจีนไงเขาก็ส่งยานอวกาศไปดวงจันทร์นะ มี plan ว่าจะเอามนุษย์ไปตั้งรกรากที่นู่นเลย แล้วเขาก็ไปเจอแบบว่า สภาพความเป็นธรรมชาติที่เป็นเหมือนถ้ำในดวงจันทร์นะ แล้วบอกว่ากะว่าเนี่ยจะเอามาดัดแปลงทำเป็นบ้านให้คนเข้าไปอยู่แบบหายใจปลูกพืชปลูกผักกินอะไรอย่างนี้ได้เลยทำไว้แล้วในคลิปก่อนหน้านี้ คลิปนี้ไปดูซะ ซึ่งถามว่าเออเป็นสหรัฐอเมริกาจะกังวลไหมจีนอ่ะเออมันก็น่ากังวลอยู่แหละ แต่บอกเลยว่าสิ่งที่สหรัฐอเมริกากังวลมากที่สุดเกี่ยวกับจีนอ่ะการค้าก็กังวล แต่ไม่ได้กังวลมากที่สุดเรื่องการค้า สิ่งที่สหรัฐอเมริกากังวลมากที่สุดเกี่ยวกับจีนคือเรื่องความมั่นคงค่ะ ซึ่งเราจะเห็นได้ว่า สองถึงสาม ปีที่ผ่านมานะ สหรัฐอเมริกาทำทุกวิถีทางเพื่อที่จะกีดกั้นจีน ไม่ให้เข้าถึงไฮเทคโนโลยีโดยเฉพาะเซมิคอนดักเตอร์ของ NVIDIA แต่คลิปก่อนหน้าทรายเคยมีเล่าให้ฟังแล้วใช่ป่ะว่าจีนนะกำลังที่จะตั้งฐานทัพ Data Center เอาไว้ที่กลางทะเลทรายแห่งหนึ่ง แล้วประกาศออกมาเลยคือ Bloomberg ทำเป็น โอ จี ขึ้นมาเลยว่าจีนประกาศว่าต้องการชิปจาก NVIDIA แบบเป็นแสนตัวคำถามคือประกาศขนาดนี้จะเอามาได้ยังไงอ่ะอย่างน้อยก็คือจะถามว่าจะเอามาอย่างถูกกฎหมายได้ยังไงอ่ะแล้ว NVIDIA จะขายให้หรอ ซึ่ง Jensen Huang ซี อี โอ ของ NVIDIA เขาออกมาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับสิ่งที่รัฐบาลสหรัฐอเมริกากำลังพยายามแบบสุดลิ่มทิ่มประตูในการกีดกันจีนนะคะว่าสหรัฐอเมริกาไม่ต้องกังวลนะว่า NVIDIA จะแอบส่งชิปให้จีนหรือเปล่า แล้วเดี๋ยวกลายเป็นว่าจีนจะมาสร้างฐานทัพอันเกรียงไกรได้ขึ้นมาจากชิปจากสหรัฐอเมริกาอะไรอย่างเงี้ยซึ่ง Jensen Huang บอกว่าเอาจริงจีนเขาไม่ต้องใช้ชิปจากสหรัฐอเมริกาหรอก จีนเขาก็มีหัวเว่ย มีวิศวกรจีน มีคนผลิตชิปของจีน มีนักวิทยาศาสตร์ของจีนอยู่แล้ว ซึ่งชิปของจีนมันก็สามารถเอาไปทำแบบ missile aircraft อะไรได้แล้วนะ ไม่ต้องกังวล ไม่ต้องมีชิปจาก NVIDIA จีนก็ทำอะไรพวกนี้ได้แล้ว ไปฟังเสียง
We don't have to worry about that because the Chinese military, no, no different than the American military, they don't need NVIDIA's chips, certainly, or American tech stacks in order to build their military.
และในภาวะหน้าสิ่วหน้าขวานแบบนี้ Jensen Huang ก็ดูจะแบบ ไม่ได้เกรงใจรัฐบาลตัวเองสักเท่าไหร่เลย ไปเยือนจีนจ้า จนกระทั่งรัฐบาลสหรัฐอเมริกาจะต้องออกมาเตือนนะ เบาได้เบานะหวง แต่ก็นะ ย้อนกลับไปจีนน่ะ งบดุลการค้าเกินไปได้ตั้ง ห้าแสนเก้าหมื่น ล้านดอลลาร์สหรัฐนี่มันเป็นเพราะว่าจีนขายของได้เยอะจริงไหมเออจริง จีนขายของได้เยอะจริงๆ แต่เป็นเพราะว่าโอ้โหจีนฮอตฮิตหาตลาดทดแทนได้เยอะขนาดนั้นจริงไหมก็ต้องอธิบายให้ฟังก่อนนะว่าเออจีนขายของได้เยอะจริงๆ ช่วงไหนก็คือช่วงไตรมาสแรกเลย ก่อนที่ Donald Trump เขาจะขึ้นภาษีนำเข้าขึ้นมาจริงๆ มันก็ทำให้สหรัฐอเมริกาเองก็ด้วยตุนของจากจีนสั่งของจากจีนเข้ามามันก็เลยมีออเดอร์เยอะในช่วงไตรมาสแรกนั้น เพราะถ้าจะดูว่าเศรษฐกิจจีนตอนนี้เออดีไหม ก็แผลเยอะนะ ยิ่งถ้าพูดถึงแผลในเศรษฐกิจจีนแบบล่าสุดไม่พูดไม่ได้ก็คือเรื่องของสงครามราคา อี วี ใคร อยากจะฟังเรื่องนี้จากช่อง Sai Money Monster ทำมาให้แล้วนะ คราวหน้า ติดตามไปด้วย